ตะลึง สรยุทธ ดันเรตติ้งเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ขึ้นแบบพรวดพราด ฟาดรัวๆไม่กลัวโควิด จริงๆกับการคัมแบ็กหน้าจอ ของพิธีกรแห่งชาติ สรยุทธ สุทัศนจินดา นอกจากจะฮอตร้อนฉ่าทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้ว ล่าสุดมีการเปิดเผยตัวเลขเรตติ้ง รายการ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ สัปดาห์ล่าสุดซึ่งเป็นสัปดาห์แรก ที่คุณสรยุทธกลับมารับหน้าที่พิธีกรอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานกว่า ห้า ปี ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขเรตติ้งที่ออกมานั้นก็พาตะลึงกันทั้งประเทศ เพราะทำไปได้สูงมาก โดยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรตติ้ง กรุงเทพมหานคร ได้ไป หกจุดเก้าสองศูนย์ เรตติ้ง ทั้งประเทศได้ไป สองจุดสี่เจ็ดเก้า วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรตติ้ง กรุงเทพมหานคร ได้ไป เจ็ดจุดหนึ่งห้า เรตติ้ง ทั้งประเทศได้ไป สองจุดสี่เจ็ดสาม คว้าเรตติ้ง อันดับหนึ่งในช่วงเวลา ที่ออกอากาศไปได้ตามความคาดหมาย